ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพุธที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์กกต.ประกาศรับรองความมีมาตรฐานในการเป็นผู้นำกรุงเทพมหานครคนใหม่แล้วสำนักข่าวทั่วไทยขอร่วมแสดงความยินดีด้วยครับนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรได้เขียนเฟซบุ๊กส่วนตัวกรณีจีนประกาศปลดล็อกเมืองเซี่ยงไฮ้แบบไม่มีเงื่อนไขซีโร่โควิดของรัฐบาลจีนที่ใช้มาเป็นเวลากว่าสองปีว่าข่าวดีวันนี้จากจีนครับปลดล็อกเซี่ยงไฮ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นสัญญาณเปลี่ยนนโยบายซีโร่โควิดของจีนทั้งนี้ฝ่ายเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่นครเซี่ยงไฮ้รายงานว่ารัฐบาลเซี่ยงไฮ้คลายการล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยประกาศให้ประชาชนเดินทางเข้าออกจากชุมชนได้โดยไม่มีเงื่อนไขให้รถส่วนบุคคลและรถขนส่งสินค้าเดินทางโดยไม่ต้องขออนุญาตบริษัทธุรกิจเอกชนสามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติระบบการขนส่งสาธารณะเปิดตามปกติรวมทั้งให้ตลาดการค้าส่งและค้าปลีกทั้งหมดห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารและร้านค้าต่างๆเริ่มทยอยกลับมาเปิดให้บริการได้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลังงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับโครงการสมาร์ทกริดจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งที่หนึ่งเพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการโดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานนายอนุศักดิ์จันทครามหัวหน้าโครงการในฐานะผู้ช่วยเลขานุการและคณะทำงานและนางสังวาลมัลลานูพลังงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลขานุการและคณะทำงานรายงานความคืบหน้าโครงการณห้องประชุมพดุงม่วยต่อศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนางสาวสลีลาศรีหพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านความยั่งยืนโลตัสกล่าวเนื่องในโอกาสวันดื่มนมโลกโลตัสร่วมกับ ซี พี เมจิเชิญชวนคนไทยหันมาดื่มนมมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่อยู่ในช่วงวัยกำลังเติบโตตามที่กรมอนามัยได้ออกมาเผยว่าเด็กไทยดื่มนมน้อยเฉลี่ยเพียงครึ่งแก้วต่อวันและมีเด็กที่มีส่วนสูงต่ำเพิ่มมากขึ้นโลตัสจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสนับสนุนให้คนไทยหันมาดื่มนมมากยิ่งขึ้นเพื่อความเข้มแข็งของร่างกายและคุณประโยชน์ที่ได้รับจากการดื่มนมในวันดื่มนมโลกปีนี้ผ่านโครงการอาหารดีพี่ให้น้องที่โลตัสดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมาเป็นปีที่ห้าโดยเมื่อซื้อนมพาสเจอไรส์เมจิครบทุกเก้าสิบเก้าบาทระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมถึงวันที่ แปด มิถุนายน หกห้า ซี พี เมจิจะร่วมสมทบทุนหนึ่งบาทให้โครงการอาหารดีพี่ให้น้องร่วมจัดสรรวัตถุดิบให้โรงเรียนที่ขาดแคลนใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ วันพฤหัสบดีที่ สอง มิถุนายนนี้ เวลาเที่ยงตรงพลาดไม่ได้ เตรียมพบกับคุณนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์นางงามสายฮาที่จะพาครอบครัวมาชวนคุณอาบน้ำ พร้อมเผยเคล็ดลับดีๆ ผิวยิ้มได้ใช้กาเดียน ผ่านไลฟ์สดพร้อมกัน สอง ช่องทาง Facebook เซเว่น อีเลฟเว่น Thailand และ Guardian Thailand การันตีไลฟ์นี้มีแต่รอยยิ้ม เมื่อได้คุณป๋อมแปม นิติชัยชิตาธรพิธีกรที่อารมณ์ดีไม่แพ้กันมาช่วยสร้างสีสัน งานนี้ไม่ได้ฮาอย่างเดียว พิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่รับชมไลฟ์สดยังสามารถร่วมกิจกรรมลุ้นรับรางวัลอีกเพียบนับร้อยรายการ ย้ำอีกที สอง มิถุนายนเที่ยงตรง ไปกดติดตามไว้ก่อนได้เลยครับ
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทนสาขาหนึ่งที่ห้างไทยแสงอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและสาขาสองตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจระเข้ร้องตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดนับพันรายการราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้ว
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก